อยากจะขออนุญาตเอ่อเป็นจำเลยร่วมของสังคมที่ถูกกล่าวหาเช่นกันนะคะนักกฎหมายก็ถูกกล่าวหาเหมือนกัน แล้วก็เวลาขึ้นชื่อว่านักกฎหมายก็ไม่ได้มีแค่เผ่าเดียว มันมีหลายเผ่า เป็นนักกฎหมายที่เซิร์ฟอำนาจรัฐนิยม หรือทุนนิยม หรือว่าประชาสังคมหรือประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ยต้องแยกแยะให้ออก กฎหมายมีหลายฉบับมีทั้งดีทั้งไม่ดี ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดีนะเราก็พยายามจะแก้ไอ้กฎหมายที่มันไม่ดี แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ดีเยอะเหลือเกิน มันกระจัดกระจายทั่วไปหมดนะเราก็คงจะต้องใช้วิธีอื่น นั่นก็คือเอ่อพยายามสถาปนาปัญหา ที่หาทางออกที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ถ้าหากว่าจะดูเรื่องที่ทั้งสองท่านพูดมานะคะมันคือเรื่องนี้เลยค่ะ มันคือปัญหาของภูเขาน้ำแข็งที่เกิดขึ้นจากการที่ปัญหารากเหง้าของสังคมไทย นะมันค่อยๆสั่งสมเรื่องเล็กเรื่องน้อยในระดับ วัฒนธรรมความคิด แล้วก็ส่งผลมาสู่ mentality หรือว่า ทัศนคติแล้วก็การวางระบบโครงสร้างของสังคมเองก่อนที่จะมาถึงกฎหมาย แล้วพอไปถึงข้างบนสุดของยอดภูเขาน้ำแข็งก็จะพบว่ามีปัญหาต่างๆมากมายที่บางครั้งกฎหมายก็ช่วยแก้ได้บางส่วนแต่ไม่ทั้งหมดแล้วเผลอๆการออกกฎหมายในลักษณะ event based ก็คือการออกกฎหมายเหมือนเฉพาะกิจเฉพาะเรื่องเอ่อเฉพาะประเด็นเฉพาะ ลักษณะเนี่ยก็ออกมาแค่แก้แป๊บเดียวเดียวดาวแล้วก็วนเกิดปัญหาขึ้นมาใหม่เราเรียกว่าวนอยู่ในอ่างไปไม่ไหนไม่ไม่พ้นซึ่งลักษณะของการแก้ปัญหาหรือการออกเอ่อออกกฎหมายลักษณะแก้ปัญหาเชิงอยู่บนวนอยู่ในอ่างแล้วก็อยู่บนยอดภูเขาน้ำแข็งเนี่ยมันไปต่อไม่ได้กฎหมายเดิมของประเทศไทยมีลักษณะทำนองนั้นไม่เฉพาะแต่กฎหมายสิ่งแวดล้อมเท่านั้นกฎหมายทุกลักษณะจะเป็นมากหรือเป็นน้อยเอ่อเรานักวิชาการที่ทำวิจัยแล้วก็ศึกษาทั้งในทฤษฎีตัวบทกฎหมายและลงพื้นที่จริงเขาจะรู้ดีว่านี่คือปัญหาที่คลาสสิกมากนะแต่ว่าเราต้องไม่ยอมแพ้และไม่ยอมจำนนเพียงแค่ว่า มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วไม่ดับไปสักทีหนึ่งมันมันวนอยู่ในอ่างอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ทั้งสองท่านได้อธิบายมาเนี่ยก็เป็น หลักฐานที่ชัดเจนมากว่าเราวนอยู่ข้างบนจริงๆเพราะฉะนั้นถามว่าร่างกฎหมายอากาศสะอาดทำโดยหลายเจ้านะคะแต่ว่าเจ้าของเราก็คือเจ้าที่เครือข่ายอากาศสะอาดประเทศไทยเป็นคนยกร่างโดยดิฉันเองก็แล้วก็ทีมลูกศิษย์เนี่ยนะคะช่วยกันทำเนี่ยมันต่างจากร่างอื่นอย่างไรมันต่างตรงที่เราสร้างนวัตกรรมในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างหมายความว่าเราจะดำลึกลงไปแล้วคว้านลึกตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาบนถึงข้างบนเพื่อแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างแน่นอนที่สุดมันจะต้องกระทบกับอะไรหลายๆอย่างที่เป็นระบบเดิมในปัจจุบันบางคนอาจจะรู้สึกหวาดผวาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หน่วยงานรัฐหลายๆแห่งแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการทำแบบนี้ในระยะยาวเนี่ยมันยั่งยืน ยั่งยืนอย่างไรและยั่งยืนสำหรับใคร ถ้าเราหาคำตอบได้ว่ายั่งยืนสำหรับใคร เรื่องนี้จะชัดขึ้นเพราะถ้ายั่งยืนสำหรับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยการแก้ปัญหาที่ไม่ยอมแตะโครงสร้างสักทีหนึ่งเนี่ยก็คือการไม่ยั่งยืนในการแก้ปัญหาโดยกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายที่มาตอบชื่องานวันนี้คือ sustainability ในแง่มุมของศิลปะมันคือศิลปะในการใช้ชีวิตในแง่มุมของการสื่อสารมันคือศิลปะในการบอกกล่าวเล่าเรื่องผ่านการเขียนกฎหมายโดยไม่ได้วาดรูปนะให้คนเนี่ยเข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริงของสังคมเล่าเรื่องต่อไปด้วยว่าถ้าจะขุดรากเหง้าของต้นตอปัญหาที่มีลักษณะวนในอ่างซ้ำซากจำเจไม่ยอมหลุดพ้นบ่วงกรรมไปสักทีเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นการร่างกฎหมายในลักษณะที่เป็นร่างกฎหมายฉบับประชาชนเข้าชื่อแบบนี้มาจากแรงผลักดันของประชาชนมาจากข้างล่างขึ้นบนมาจากความไม่ต้องไปพี่นอบพี่เทากับอำนาจรัฐหรือว่าไปเอาเอาใจทุนนิยมหรือ วัตถุนิยมอะไรใดๆเนี่ยมันเป็นความกล้าแต่ไม่ได้บ้าบิ่นแต่ว่าอยู่บนพื้นฐานของความเป็นธรรมในสังคมที่เหล่านักกฎหมายที่ดีที่พึงประสงค์จะต้องทำหน้าที่นี้นะไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางสิ่งแวดล้อมหรือไม่ก็ตามเพราะฉะนั้นในร่างพรบฉบับประชาชนฉบับนี้ค่ะร่างพรบอากาศสะอาดเนี่ยจึงเป็นกฎหมายที่มีเขาเรียกว่านวัตกรรมทางกฎหมาย นั่นหมายความว่าเป็นกฎหมายเชิงปฏิรูปแล้วก็คว้านลึกเป็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของทั้งระบบมันก็เลยทำให้หลายคน
อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ยกตัวอย่างเช่นอันแรกสถาปนาสิทธิตัวใหม่เรียกว่าสิทธิจะหายใจอากาศสะอาด ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราคงทราบดีนะคะว่า ยู เอ็น ได้ประกาศแล้วว่าสิทธิในสิ่งแวดล้อมเป็นสิทธิมนุษยชนประเภทหนึ่งแล้วสิทธิที่จะหายใจอากาศสะอาดก็เป็นสับเซตหนึ่งของสิทธิมนุษยชนของสิทธิในสิ่งแวดล้อมด้วยดังนั้นเนี่ยก็ยิ่งสร้างความชอบธรรมให้กับการสถาปนาสิทธินี้นี่คือตัวอย่างอันแรกอันที่สองนวัตกรรมของกฎหมายนี้ก็คือการเมื่อเราสถาปนาสิทธิ์แล้วเนี่ยมันก่อให้เกิดหน้าที่ของรัฐตามมานั่นก็คือรัฐจะต้อง ทำให้เกิดขึ้นซึ่งสิทธินั้นทีละเล็กทีละน้อยอันแรกคือต้องเคารพสิทธินี้อันที่สองก็คือต้องปกป้องสิทธินี้จากการถูกรุกรานโดยคนอื่นและอันที่สามคือรัฐทั้งหลายหน่วยงานรัฐทั้งหลายต้องทำหน้าที่ของตนในลักษณะที่ทำให้สิทธินี้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้จริงในที่สุดอันนี้คือหลักกฎหมายนะคะไม่ได้มั่วเพราะฉะนั้นแล้วก็เวลาเราพูดถึงร่างพรบในลักษณะเนี้ยหลายคนกลัวนะคะด้วยหลายๆสาเหตุอะแต่ว่าอยากเชิญชวนให้ไปอ่านแล้วเรามีฉบับย่อฉบับการ์ตูนฉบับสารพัดให้ดูนะคะในเว็บไซต์ thailand can dot org เนี่ย มันไม่ได้น่ากลัวน่ารังเกียจน่า วิ่งหนีแบบนั้นไม่ว่าสำหรับประชาชนคนเล็กคนน้อยที่ที่ไม่ได้เข้าใจแล้วก็ไม่รู้มีใครไปป่าวประกาศว่ากฎหมายนี้จะไปไล่จับประชาชนคนยากจนคนเล็กคนน้อย ที่เผาป่าที่ทำเกษตรยั่งยืนเปล่าไม่เกี่ยวเลยถ้าจะมี
เน้นการลงโทษเป็นหลักหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เน้นการลงโทษนะนิสิตที่เรียนวิชากฎหมายสิ่งแวดล้อมก็โดนออกข้อสอบตลอดเวลาว่า กฎหมายสิ่งแวดล้อมมีบุคลิกพิเศษคือไม่เน้นการลงโทษแต่เน้นเรื่องมาตรการส่งเสริมจูงใจโดยใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ อันนี้อยู่
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
เช่นการจะต้องเอ่อตั้งกองทุน ขึ้นมากองทุนอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพเงินเอามาจากไหนเงินก็เอามาจากว่าที่คนที่ปล่อยมลพิษทางอากาศหรือคนที่กำลังปล่อยอยู่นะฮะแล้วก็เก็บผ่านค่าธรรมเนียมผ่านภาษีหรือว่าการ top up ของสินค้าอะไรบางอย่างที่มันผูกโยงแล้วก็เก็บเอามาเข้าเป็นรายได้กองทุนหรือว่าใช้ระบบอย่างการ อะไรอะอนุรักษ์ถ้าได้ ทำสินค้าที่อนุรักษ์ก็จะได้รางวัลแต่ถ้าไม่ได้ทำวิธีผลิตที่อนุรักษ์ก็ไม่ได้รางวัลแล้วในสนามแข่งขันคนที่ได้รางวัลความช่วยเหลือจากเงินกองทุนที่ เอาไปจ่ายเนี่ยให้เนี่ยก็ย่อมได้ประโยชน์มากกว่าแข่งขันได้มากกว่าซึ่งวิธีนี้เขาทำกันทั่วโลกแต่บ้านเราอ่ะเรามีแต่กฎหมายเชิงลงโทษลงโทษลงโทษสถานเดียวในอดีตเพราะฉะนั้นเราจะพลิกกลับนะคะเราบอกว่ามีแต่ไม้เรียวอย่างเดียวไม่พอสำหรับสิ่งแวดล้อมกฎหมายสิ่งแวดล้อมมีบุคลิกพิเศษคือต้องใช้ทั้งไม้เรียวและใช้ทั้งการให้รางวัลโดยเน้นสัดส่วนการให้รางวัลสูงและเยอะกว่าสัดส่วนการใช้ไม้เรียวนะสำหรับคนเล็กคนน้อยเราก็ต้องให้การช่วยเหลือเช่นทำอย่างไรถึงจะตัดอ้อยโดยไม่ต้องไปเผาก่อนแล้วค่อย ตัดเงี้ยเราก็จะมีวิธีการแล้วก็เอาเงินที่เก็บจากค่าธรรมเนียมต่างๆมาผ่านกองทุนแล้วก็ส่งออกจากกองทุนไปช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่มีปัญหาเรื่องของการผลิต ชาวบ้านที่ต้องการจะไปฟ้องรัฐแล้วไม่มีเงินจะไปว่าความจ้างทนายว่าความก็ กองทุนนี้ก็สามารถช่วยได้เพราะฉะนั้นมันจะไหลเวียนไปเป็นวัฏจักรมากกว่า
ผมฟังดูแล้วดีมากเลยครับแล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนครับทำไมรัฐไม่สนับสนุนหรืออะไร
ปัญหา ปัญหาก็คือตอนนี้ท่านทราบหรือไม่ว่าร่างของเรา <laughs> กำลัง
ปัญหา
กำลังจะโดนปัดตก
ปัญหามันคืออะไรครับ
<laughs> ปัญหาเพราะว่า
เพราะว่าฟังแล้วมันดีมากเลยเป็นทางออกที่บูรณาการแล้วก็ยั่งยืนแต่ ทำไมโดนปัดตกหรือว่าไม่ได้รับความสนับสนุนจากภาครัฐมันน่าจะมีเหตุผลหรือเปล่าผมผมไม่
มีเหตุผลเพราะว่าเพราะว่ามีความกลัวลนลานคิดคิดไปเองในแบบที่ร่างพรบเราไม่ได้พูดคนคิดไปเองเยอะมากคนเล็กคนน้อยก็ว่ากลัวการลงโทษ
ผมไม่ทราบเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมาย
คนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตก็ไม่ได้รู้ว่ามีรางวัลรออยู่ เข้ามาแล้วก็เราจะจัดสรรวิธีการที่ออกแบบผ่านเครื่องมือเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะช่วยทำให้กระบวนการผลิตของท่านเนี่ย sustainable แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยที่มีกระบวนการช่วยเหลืออยู่ มันรอท่านอยู่แต่ว่าทุกคนไม่สนใจแล้วเดินหนีไป แล้วก็มองมาที่ร่างพรบอากาศสะอาดเหมือนเป็นผู้ร้ายตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มฉายหนังอ่ะก็โดนก็โดนเพ่งเล็งไปแล้ว ก็เลยกลับมาที่ศิลปะการสื่อสารว่า เราอาจจะต้องพึ่งศิลปิน ในการสื่อสารให้โลกรู้ว่า กลับมาเถอะอย่ามองเราเลยเรามาดีนะเรามาช่วยเราไม่ได้มากลั่นแกล้งใครใครถ้าจะต้องถูกลงโทษอะไรไม่ได้ถูกลงโทษเพราะพรบนี้แต่เพราะพรบเดิมที่เขามีกันอยู่นั่นไม่เกี่ยวกับเราพรบเราไม่ได้มาสร้างโทษอะไรเพิ่มเราแค่มาเสริมส่วนที่เป็นแรงสนับสนุนจูงใจให้เปลี่ยนพฤติกรรมที่มันไม่ยั่งยืนมาเป็นพฤติกรรมที่ยั่งยืนอันนี้สำคัญบ้างนะคะเพราะว่า ข้อสรรเสริญทั้งหลายในร่างพรบเนี่ยในขณะที่คนไทยและรัฐไทยและทุนไทยไม่เห็นเนี่ยแต่ว่าต่างประเทศเห็น นะคะ จะบอกว่า ยู เอ็น Rapporteur นะคะผู้รายงานพิเศษของ ยู เอ็น Commission ที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนกับสิ่งแวดล้อมเองเนี่ย Professor David Boyd เป็นคนสรรเสริญเราไม่ได้ยกหางตัวเองสรรเสริญว่าเออเป็นกฎหมายที่ใช้ได้เลยนะมัน innovative มากและเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเนี่ยนอกจากอย่าปัดตกแล้วเนี่ยให้สนับสนุนซะดีๆเขาปัดตกของร่างพี่ชัชวาลของสภาลมหายใจเขียนร่วมกับสภาของคะไปแล้วครั้งหนึ่ง เอ่อเขาปัดตกของอีกร่างหนึ่งไปสองครั้งแล้วนะคะถ้าเขาจะปัดตกเราอีกแล้วยังมีอีกสองร่างของพรรคการเมืองสองพรรครออยู่แต่ว่าไม่ว่าจะปัดตก ร่างไหนเนี่ยทุกคน กำลังรอฟังคำตอบจากท่านว่าอะไรคือเหตุผลที่คิดว่า อากาศสะอาดเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับ จุดๆๆ ซึ่งเราก็ต้องเซฟตัวเองนิดนึงนะคะในการพูดออกสื่อว่า เ, เวลาเราพูดเรื่องนี้สำคัญและจำเป็นต่อชีวิตเราพูดถึงน้ำคือชีวิตอ้าวแล้วอากาศไม่คือชีวิตเหรออากาศยิ่งคือชีวิตใหญ่เลยเพราะว่าเราขาดน้ำกี่ชั่วโมงตายเราขาดอากาศเรานับเป็นนาทีตาย นะคะไม่เชื่อท่านทั้งหลายที่อยู่ในฮอลล์นี้ลองกลั้นหายใจสัก
ห้านาที
ห้านาที ท่านก็จะทราบดีว่าถ้าเราขาดอากาศหายใจมันจะเกิดอะไรขึ้น
เราจะไปเจอพระเจ้า เอ่อขอให้อาจารย์สรุปสั้นๆ
ค่ะก็คงสรุปได้แค่เพียงว่าเอ่อเรื่องนี้มันซับซ้อนเกินกว่าคนใดคนหนึ่ง หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง หรือภาคใดภาคหนึ่งของสังคมจะสามารถจัดการได้โดยลำพัง มันเป็นงานประติมากรรมที่ต้องทำร่วมกันระหว่าง sector ที่เราพูดกันบนเวทีเนี่ยเป็น sector ประชาชนหมดเลยเอ่อแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมี sector ที่เป็นภาครัฐกับ sector ที่เป็นภาคทุน และเมื่อรัฐบวกทุนเนี่ยเท่ากับมีอำนาจทั้งทางการเมืองกฎหมายและเศรษฐกิจสูงกว่าภาคประชาชน ดังนั้นเนี่ยทำอย่างไร next step เนี่ยเราจะสามารถหาช่องทางการเจรจาระหว่าง sector ภาคประชาชน กับ sector ภาครัฐบวกทุนได้อย่างเป็นมิตรโดยสุนทรีวสุนทรียวาจา เสวนาโดยที่ไม่อคติไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็เอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งทำอย่างไรที่ การพูดคุยแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะเกิดโดยไม่ต้องรอให้ อี ยู หรือใครมาออกกฎหมายมาสั่งให้เราแก้กฎหมายอ่ะเพื่อให้สอดรับกับการค้าระหว่างประเทศ และการอยู่ในฐานะคนประเทศหนึ่งในสมาชิกประชาคมโลกทำยังไงเราจะมี pride มีความสามารถยืนอยู่ด้วยลำแข้งตัวเอง sustainable ด้วย และมีศักดิ์ศรีด้วย ไม่ใช่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เดี่ยวๆแต่ละคนแต่ศักดิ์ศรีของประเทศชาติและแผ่นดิน ซึ่งเราเกิดมานะอันนี้ขอฝากไว้เลยว่าถ้าเวทีนี้เวลาจำกัดนะเหลือให้แค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเราใช้เวทีอื่นได้ไหมเราต่อยอดการพูดคุยสานเสวนาในลักษณะแบบที่ไม่ซ้ำซากจำเจแบบที่แล้วแล้วมาได้ไหมที่พูดบ่นพูดบ่นแล้วหายไปพูดบ่นแล้วหายไปแล้วมีพื้นที่เปิดกว้างให้สอง sector ใหญ่ผู้มีอำนาจอภิมหาอำนาจเนี่ยได้ฟังภาคประชาสังคมหลายหลายแบบมากมากกว่านี้ต้องเชิญมาคุยค่ะแล้วก็อยากจะคุยเหลือเกินเพราะว่ายังมีความไม่เข้าใจในกฎหมายเชิงปฏิรูปเชิงนวัตกรรมที่มาดีเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยไปได้แล้วก็ sustainable ไม่ได้ทำร้ายใครอันนี้สำคัญมากก็ขอฝากเวทีนี้ไว้ด้วยถ้าใครสามารถนำไปสื่อความได้ก็จะขอบพระคุณมาก